ท่อระบายน้ำในบ้านน้ำจากทางสาธารณะยันเข้าโอเคถ้าจะติดวาล์วเปิดปิดกันน้ำเข้าบ้านต้องโอ้โหคุณยันไม่อยู่คืองี้มันใหญ่แล้วมันก็ไม่แน่บางคนก็เป็นท่อ PVC บางคนก็เป็นท่อปูนบางคนก็เป็นท่อใยหินแล้วมันก็จะต่อกันแบบหลวมๆแล้วก็มีบ่อพักขั้นเป็นระยะจนกระทั่งบ่อพักสุดท้ายถ้าคุณจะซื้อติดวาล์วเนี่ยเรื่องใหญ่นะคือคุณก็ต้องไปดูว่าท่อคุณเป็นอะไรอ่ะ แล้วก็ต้องไปตัดต่อตรงนั้นแล้วใส่เป็นวาล์วคือลุงช่างก็เลยแนะนำว่าถ้ามันไม่ได้ยันกลับมาตลอดเวลามันยันเฉพาะตอนหน้าฝนที่น้ำท่วมเนี่ย ยังไงคุณปิดวาล์วอ่ะมันก็คือคุณก็ต้องปั๊มน้ำอยู่ดีคือปิดวาล์วแล้วทำไงอ่ะคุณก็ต้องระบายน้ำออกไปคือจริงๆก็เลยแนะนำว่าเนื่องจากคุณไม่ได้ใช้วาล์วนี้ตลอดเวลาคุณเตรียมกระสอบทรายแค่ถุงเดียวหย่อนลงไปก็ปิดรูแล้วตรงบ่อพักสุดท้ายในบ้านพ้นตอนน้ำลดแล้วคุณก็เอาขึ้นหน่อย ลุงช่างก็ work กว่าวาล์วด้วยแล้วเสร็จแล้วไม่ว่าจะวาล์วหรือกระสอบทรายอ่ะคุณก็คงต้องมีปั๊มน้ำอยู่ดีไดโวอยู่ดีอย่าไปติดเลยมันไม่ใช่ ชลประทานแบบที่เปิดปิดบ่อยๆอ่ะยกเว้นว่าบ้านคุณมันย้อนตลอดเวลาถ้าย้อนตลอดเวลาก็หมายความว่าคุณไม่ต้องติดวาล์วหรอกคุณอุดท่อไปเลยเพราะยังไงมันใช้งานไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั้นไม่แนะนำอ่ะไม่เคยแนะนำให้ใครติดวาล์วตรงนี้นะครับเขาปรึกษาลุงช่างค่ะมีทรายร่วงมาจากเพดานสันนิษฐานว่าปูนฉาบคงหมดอายุเพราะที่ห้องเป็นแฟลตกันใช่นะครับก็คือปูนกระเทาะคือหนึ่งเนี่ยน่าสันนิษฐานเลยนะน่าจะไม่ใช่แบบปูนฉาบมันหลุดเพราะว่าปูนฉาบเองน่าจะเกิดจากเหล็กที่พื้นเป็นสนิมนะไม่รู้แหละ30 ปีโดยเฉพาะการเคหะเนี่ยมันดันมาปูนฉาบอันแรกก็จะหลุดก่อนแล้วค่อยเป็นคอนกรีตต้องไปเคาะข้อออก ไอ้ที่มันพร้อมจะหลุดอ่ะคุณต้องเคาะออกแล้วก็คุณเคาะออกหมดมันจะกินเนื้อปูนเข้าไปเท่าไหร่ก็ช่างมันจนกว่าจะเห็นเนื้อปูนดีๆอ่ะนะครับถ้ายังไม่ถึงเหล็กก็ไม่เป็นไรเสร็จแล้วต้องใช้ปูนอีพ็อกซี่ครับผสมอีพ็อกซี่แล้วป้ายประเด็นคือห้ามเอาปูนฉาบไปฉาบเดี๋ยวมันหลุดทั้งแผ่นอันลงมาโดนหัวคุณมันต้องใช้ปูนที่มันมีความยึดเหนี่ยวสูงมันก็จะมีบอกวิธีผสมอยู่ละคุณซื้อมาเป็นถุงมั่งเป็นกระปุกมั่งอะไรเงี้ยนะครับเปิดมันผสมแล้วก็ป้ายป้ายป้ายแค่นั้นเองสีกำแพงส่วนที่ติดกับพื้นเพิ่งทาแต่ความชื้นขึ้นทำให้สีหลุดเห็น ความชื้นจริงๆมันมีอย่างงี้ คุณต้องถ้าคุณจะทานะอีกรอบนี้คุณไปหาซื้อมันจะมีสีที่เขาเรียกสีทนความชื้นแพงขึ้นมานิดนึงดูลักซ์ก็มีน่าจะมีเกือบทุกยี่ห้อแล้วแหละมันจะมีบอกเลยว่าเป็นสีทนความชื้นทนความชื้นได้ถึง 40% คุณต้องเอาตัวนี้มาทาแล้วแหละช่วงนี้ก็จะถามกันมาเยอะว่าเนี่ยมันทาแล้วมันหลุดก็บอกมันหลุดอยู่แล้วมันมีความชื้นอ่ะยิ่งถ้ามีความชื้นตลอดเวลาเนี่ยต่อให้คุณบอกเอาไฟไปเผาให้ความชื้นมันลดแล้วทาสีคำถามคือคุณเผาเสร็จวันนี้พรุ่งนี้มันก็ซึมขึ้นมาอีกเพราะมันเป็นความชื้น ที่เกิดตลอดเวลาเพราะนั้นต้องใช้สีที่ทนชื้นนะครับลองไปถามดูมีลุงช่างเคยทำรีวิวด้วยตัวนี้ปีที่แล้วมั้ง นี่ลุงช่างก็เพิ่งสั่งไอ้ตัววัดความชื้นจาก Shopee มานะอยากจะลองดูแล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูว่าไอ้ที่จิ้มเข้าไปผนังในห้องเนี่ยมันเท่าไหร่ ผนังภายนอกเท่าไหร่โดนฝนแล้วเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวทำรีวิวให้ดูนะน่าซื้อมาเหมือนกันนะเป็นช่างอ่ะนะเอาอย่างน้อยจิ้มดูสักนิดนึงมันอาจจะไม่แม่นขนาดมากแต่ว่ามันก็น่าจะพอตอบอะไรได้พวกเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้มันไม่แพงนะครับเป็นช่างก็ซื้อมาสักนิดนึง